ก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูจะมาสอนเรื่องการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ วันนี้จะเป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและขนานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างอนุกรมกับขนานนะครับ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมก่อนนะครับ ก็คือการต่อหลอดไฟแบบเรียงต่อกัน 1 2 3 4 โดยกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงจะมีปริมาณเดียวกัน ก็คือมีปริมาณเท่ากันนะครับ เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออก พิมพ์ผิดนะครับ ตรงนี้ดวงใดวงหนึ่ง ดวงใดดวงหนึ่งนะครับ หลอดที่เหลือจะดับทั้งหมด เพราะกระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจร นะ สมมติเรามีหลอดไฟฟ้าอยู่ 3 หลอด ครูต่อแบบอนุกรมก็คือเรียงกัน 1 2 3 ทีนี้ครูถอดหลอดไหนหลอดใดหลอดหนึ่งออก อาจจะถอดหลอดที่ 1 ถอดออกปั๊บ หลอดที่เหลืออีก 2 หลอดจะดับหมดนะครับ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านไปได้ หรือ ไม่ได้ใช้วิธีการถอดหลอดไฟฟ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเกิดการชำรุด หรือพังจนทำให้มันดับ หลอดที่เหลือก็จะดับหมดเช่นกันนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม อันนี้เขาใช้ ถ่านไฟฉาย 1 ก้อน หลอดไฟ 2 หลอดนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟด้วย ทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าจะเคลื่อนที่จาก ขั้วบวกนะ ขั้วบวกก็คือทางนี้นะครับ เคลื่อนที่ เข้ามาที่หลอดไฟนะครับ แล้วก็ออกมา แล้วก็เคลื่อนที่ ผ่านสวิตช์ไฟ ไหลกลับเข้ามาที่ขั้วลบแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าครบวงจรนะครับ จะทำให้หลอดไฟ ติดทั้ง2หลอด แต่ถ้าเกิดว่าหลอดใดหลอดหนึ่งถ้าครูถอดออกหรือมันแตกหรือมันดับไปเอง กระแสไฟฟ้าที่มันไหล มันก็จะ ไหลมาถึงแค่ตรงนี้มันไปต่อไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้หลอดที่เหลือเนี่ยดับ เพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันไม่สามารถไหลได้ครบวงจร นะ ทีนี้มาดู ประโยชน์ของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม ก็คือเป็นการต่อวงจรที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ทำได้ง่ายก็คือเอา 1 2 3 4 เอามาเรียงต่อกันเฉยๆ อีกข้อหนึ่งก็คือเวลาที่เราเปิด สมมติเราทำสวิตช์ไฟเราเปิดแต๊กเราเปิดแค่ครั้งเดียวหลอดไฟทุกดวงจะติดพร้อมกันนะครับ ส่วนข้อจำกัดก็คือถ้าหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งถูกถอดออกหรือว่ามันชำรุดหรือมันพัง หลอดที่เหลือจะดับทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือข้อจำกัดหรือว่าข้อเสียของการต่อแบบอนุกรมนะครับ <coughs> ต่อไปจะเป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะครับ ก็คือการเอาหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงเนี่ยเอามาต่อคร่อมกัน ต่อคร่อมก็คือต่อให้มันขนานกัน ทำให้มีปริมาณกระแสไฟฟ้าแยกผ่านแต่ละเส้น ตามสายไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวง ถ้าเราถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออกไป หลอดที่เหลือมันจะยังคงติด เพราะว่ามันยังมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปได้อยู่นะครับนักเรียนดูตัวอย่าง นี่ ดูทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้านะ ถ้ามันสามารถไหลจากขั้วบวกตรงนี้ แล้วไหลไปเรื่อยๆจนสามารถกลับเข้ามาที่ขั้วลบ แสดงว่าหลอดไฟจะติดนะครับเพราะว่ากระแสไฟฟ้าไหลครบวงจร แล้วถ้าเกิดว่าหลอดใดหลอดหนึ่งมันขาดหรือว่ามันชำรุดไปนะครับหลอดที่เหลือจะยังสามารถทำงานได้ปกติ ก็เพราะว่านี่ นักเรียนดูนะ เวลาที่กระแสไฟฟ้ามันไหลผ่านไปปุ๊บ ถ้าไหลมาทางนี้ไปต่อได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าหลอดนี้มันเจ๊งไปแล้วนะครับแต่มันยังมีอีกทางหนึ่งก็คือทางนี้กระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านมาทางนี้มาเข้าหลอดไฟดวงนี้แล้วก็ ไหลผ่านสวิตช์ไฟแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆจนเข้าสู่ขั้วลบ นะครับเพราะฉะนั้น การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานถ้าหลอดใดหลอดหนึ่ง ถูกถอดออกหรือว่าพังหลอดที่เหลือจะยังติดอยู่นะครับ มาดูประโยชน์และก็ข้อจำกัดของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน ประโยชน์ข้อแรกก็คือหลอดไฟฟ้าทุกดวงจะสว่างเท่ากันหมด นะ หลอดไฟฟ้าดวงหนึ่งเสีย หลอดไฟฟ้าดวงอื่นจะยังคงสว่างอยู่ และเราสามารถเปิดหรือปิดหลอดไฟฟ้าได้เฉพาะดวงสมมติอยากใช้แค่หลอดนี้แล้วก็เปิดไว้เฉพาะหลอดนี้อีกหลอดหนึ่งเราก็ปิดนะครับ ส่วนข้อจำกัดก็คือต้องใช้อุปกรณ์ในการต่อมากกว่าการต่อแบบอนุกรม และวิธีการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานมีความซับซ้อน มากกว่าการต่อแบบอนุกรมนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง เดี๋ยวครูจะเขียน ตัวอย่างการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าให้นักเรียนดูนะครับ ตัวอย่าง ต่อถ่านไฟฉาย4ก้อนเข้ากับหลอดไฟฟ้า3ดวงแบบอนุกรม อันนี้เป็นการต่อแบบอนุกรมง่ายนะครับ ทีนี้การเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าเราต้องใช้สัญลักษณ์แทนนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ว่า สัญลักษณ์ มันเป็นยังไงเราเปิดกลับไปดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มีอะไรบ้างนะ มีหลอดไฟสัญลักษณ์ของมันก็คือ วงกลมใช่ไหมครับ แล้วก็กากบาท อันแรก หรือเราจะใช้แบบนี้ก็ได้ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีสายไฟเขาเป็นเส้นเฉยๆนะครับ แล้วก็ ถ่านไฟฉาย สัญลักษณ์ของถ่านไฟฉายก็จะเป็นเส้น ขีดสั้นกับขีดยาว ขีดยาวแทนขั้วบวก ขีดสั้นแทนขั้วลบ อันนี้คือ1เซลล์หรือว่า1ก้อน ถ้า2ก้อนก็1 2 แบบนี้นะครับ ทีนี้ กลับไปที่ตัวอย่างเมื่อกี้ ต่อถ่านไฟฉาย4ก้อน แล้วก็เขียนถ่านไฟฉายลงไปนะครับ ก้อนที่1ก้อนที่2ก้อนที่3ก้อนที่4เรียบร้อย เข้ากับหลอดไฟฟ้า3ดวงแบบอนุกรมอันนี้ง่ายเลย ก็ เขียนสายไฟขึ้นมาปั๊บ ดวงที่1ดวงที่2ดวงที่3แล้วก็ไหลกลับเข้าวงจร แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นการเขียนแผนภาพ วงจรไฟฟ้าง่ายๆนะครับ หรือเราจะเขียนแบบใส่สวิตช์ก็ได้นะ เราอาจจะเขียนใส่สวิตช์ก็ได้ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง เอาถ่านไฟฉาย1ก้อนนะครับ กับหลอดไฟ2ดวงนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้มุมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามุมไหนดี เอาตรงนี้ นี่1ถ่านไฟฉาย1ก้อน แล้วก็ใส่หลอดไฟ ไป2ดวง 1 2 เวลาเรียนวาดให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะครับ อย่าใช้มือวาดเหมือนครู ครูใช้ไม้บรรทัดไม่ได้นะ แล้วก็เราสามารถใส่สวิตช์ไฟ ตรงนี้ นี่ได้นะครับ ถ้าเป็นสวิตช์ ถ้าสวิตช์เปิดอยู่ก็คือกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันยกขึ้นเนี่ย ยกขึ้นสมมุติสวิตช์ไฟมันจะมีอยู่2ลักษณะ แบบแรกก็คือแบบนี้ ใช่ไหมครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ สมมุติอันนี้เป็นสายไฟ นะ นี่ แบบนี้นะครับ อันข้างบนเราเรียกว่าสวิตช์เปิดข้างล่างเราเรียกว่าสวิตช์ปิดนะครับ ใช่ไหมกลับไปดู เนี่ยเห็นไหม เอาครูพูดสลับกันเมื่อกี้สวิตช์ปิดก็คือกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรตรงนี้นะครับส่วนสวิตช์เปิดก็คือมันเปิดออก เปิดออกนี่ไฟไม่ติดนะ ทีนี้ต่อไปดู อีกหนึ่งตัวอย่าง ต่อถ่านไฟฉาย2ก้อน เข้ากับหลอดไฟฟ้า3ดวงแบบอนุกรมและอีก2ดวงแบบขนาน เดี๋ยวก่อนจะไปอันนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างแบบขนานก่อนเมื่อกี้เป็นแบบอนุกรมเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างแบบขนานสมมติครูต่อถ่านไฟฉาย1ก้อนนะครับ กับหลอดไฟ2ดวง ต่อกันแบบขนาน นี่ ดวงที่1ดวงที่2นะครับ ขนานก็คือมันคล่อมกัน มันไม่ได้อยู่ในเส้นเดียวกันสมมติถ้าหลอดข้างบนเนี่ยดับหรือว่าเสียแสงไฟฟ้าหลอดข้างล่างมันยังติดอยู่เพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันสามารถ วิ่งผ่านเส้นล่างไว้ได้ นะทีนี้มาดู ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ต่อถ่านไฟฉาย2ก้อน เข้ากับหลอดไฟฟ้า3ดวงแบบอนุกรมและอีก2ดวงแบบขนาน ก็ใส่ถ่านไฟฉายเข้าไป2ก้อน 1 2 เข้ากับหลอดไฟฟ้า3ดวงแบบอนุกรม อีก2ดวง แบบขนาน แล้วก็วาดสายไฟขึ้นไปนะครับ 1 2 3อันนี้เป็น อนุกรมแล้วนะครับทีนี้ต่ออีก2ดวงแบบขนาน แล้วก็ใส่สายไฟเข้าไปตรงนี้1 2ใช่ไหม ทีนี้เรียนมาดูสมมติถ้าเกิดว่า ครูอยากได้เส้นเป็นสีขาวจะได้มองเห็น แต่สีแดงก็พอมองเห็นอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่า ดูอันข้างบนก่อนนะแบบอนุกรมถ้าหลอดที่2เนี่ยดับ อีก2หลอดที่เหลือก็คือหลอดนี้กับหลอดนี้ก็ดับไปด้วยนะครับ แต่2หลอดข้างล่างที่ต่อแบบขนานจะยังคงติดอยู่อันนี้ติดอยู่อันนี้ ดับหมดเลยถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งดับจะดับหมดเลยแต่2หลอดนี้สมมติ ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งดับสมมติหลอดข้างล่างดับหลอดข้างบนก็ยังติดอยู่ นะครับ อันนี้เนี่ยตรงนี้ เขาเรียกว่าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบผสมก็คือผสมกันระหว่าง อนุกรมกับขนาน อันนี้คืออนุกรมถ้าอนุกรมเนี่ยมันจะต่อขนานกันสมมติ ถ่านไฟฉาย1ก้อน หลอดไฟฟ้า3หลอด ต่อกันแบบขนานนี่1 2 3แบบนี้นะครับ ทีนี้ มาดูกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ให้ดูภาพแล้วตอบคำถาม ข้อที่1ภาพกออันนี้ภาพกอนะครับ ภาพกอและ ขอ เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบใดเอาคุณให้นักเรียนคิด5วินาที1เอากอไก่ก่อนนะ1 2 3 4 5หมดเวลากอไก่เป็นการต่อแบบอะไรครับแบบ ขนาน ใช่ไหมเนี่ยมันคล่อมกันหลอดไฟมันคล่อมกันอยู่ ส่วนภาพขอเป็นการต่อแบบ อนุกรม ข้อ 2 หากหลอดไฟฟ้า A ในวงจรของแผนภาพกอดับหลอดไฟฟ้า B ยังคงทำงานได้หรือไม่เพราะอะไรสมมติหลอด A ดับนี่อันนี้หลอด A ดับ B ยังติดอยู่ไหมครับแน่นอน B ยังคงทำงานอยู่เพราะว่า กระแสไฟฟ้ามันยังสามารถไหลได้ครบวงจรก็คือไหลจาก ขั้วบวก ไหลเข้ามาที่ขั้วลบตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผนภาพขอก็คืออันนี้ ถ้าเกิดว่าหลอด A ดับ หลอด B ติดไหม ไม่ติดนะครับเพราะกระแสไฟฟ้าไหลมาได้แค่นี้ไปต่อไม่ได้ ก็ไหลไม่ครบวงจรหลอดไฟฟ้าก็ไม่ติดนะครับ เรื่องต่อไปตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะครับอันนี้จะ วันนี้จะยาวหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะ ถ้าเรียนฟังจบนักเรียนจะสามารถทำ แบบฝึกหัดที่ครูให้ได้นะครับ อันแรกตัวนำไฟฟ้านี่ ก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ส่วนใหญ่เป็นโลหะ นะครับซึ่งโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดก็คือ เงินเนี่ยนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะครับ ตามมาด้วยทองแดง ทองคำแล้วก็อลูมิเนียมแล้วก็อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็ก เป็นทองเหลือง อะไรก็ตามที่เป็นโลหะนะครับส่วนใหญ่จะสามารถนำไฟฟ้าได้แต่เงินเนี่ยนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดอ้าวแล้วทำไมเขาไม่เอาเงินมาทำสายไฟ ทำไม ทำไมสายไฟถึงมีแต่ทองแดง ก็เพราะว่าเงินมันแพงกว่าทองแดงนะครับ ซึ่งทองแดงเนี่ยมันก็มีความสามารถ นำไฟฟ้าได้ดีใกล้เคียงกันกับเงินนะครับ ก็เลยใช้ทองแดงแทนเพราะว่าทองแดงถูกกว่า ทีนี้ อ๋อนี่เงินนะครับ silver ทองแดง อลูมิเนียม ทองคำนะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ต่อไปฉนวนไฟฟ้า ฉนวนไฟฟ้าคือวัสดุที่ไม่ ดูตรงนี้นะครับ ขีดเส้นใต้ไว้3เส้น วัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหรือไหลผ่านได้ยาก เช่น พลาสติก ไม้ แก้ว ยาง ผ้า เราจึงนิยมนำมาทำวัสดุป้องกันไฟฟ้า พลาสติก ไม้ ยาง ยางรถยนต์ หนังยาง อะไรที่เป็นยางนะครับ แก้ว ไม่ว่าจะเป็นแก้วกินน้ำ กระจก อันนี้ก็เป็นฉนวนไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ผ้า ยกตัวอย่าง สายไฟเนี่ยด้านในมันจะเป็นทองแดงใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นตัวที่นำไฟฟ้า ส่วนด้านนอกเขาจะหุ้มด้วย ฉนวนกันไฟฟ้า ซึ่งทำมาจากยางนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจทำ ใบงานนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยตรงไหน ให้นักเรียนโทรมาถามทักแชทมาถามได้นะครับ โดยเฉพาะป.6 นะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ